จากประชาธิปัตย์ครับ คุณนิพนธ์
นิพนธ์บุญญามณีครับ
ครับกราบสวัสดีพี่น้องในเวทีแห่งนี้นะครับ แล้วก็พี่น้องที่รับชมอยู่ทางบ้านครับประชาธิปัตย์ชัดเจนครับ มียุทธศาสตร์ในการสร้างเงินสร้างคนและก็สร้างชาติ นโยบายของประชาธิปัตย์ภายใต้3ยุทธศาสตร์นี้ ได้กราบเรียนกับพี่น้องไปแล้วสร้างเงินให้ประชาชน เช่นธนาคารหมู่บ้านครับต่อไปนี้ทุกหมู่บ้านทุกชุมชนจะมีธนาคารหมู่บ้านเกิดขึ้นหมู่บ้านละ2 ล้านบาทเพื่ออัดฉีดเงินเข้าไปในระบบเศรษฐกิจฐานรากให้มากที่สุดครับนอกจากนั้น ก็ยังมีในการที่จะดูแล SME นะครับกองทุน SME 300,000 ล้านเพื่อดูแล เศรษฐกิจขนาดเล็กนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ประชาธิปัตย์จะสร้างเงินให้กับคน แล้วก็เดินหน้านโยบายประกันรายได้ให้เกษตรกรไม่ว่าจะเป็นยางพาราปาล์มข้าวนะครับหรือว่าแม้กระทั่งมันสำปะหลังข้าวโพด4 ปีที่ผ่านมาทำให้เห็นแล้วครับว่าประชาธิปัตย์ดูแลเกษตรกร8 ล้านกว่าครัวเรือนรวมๆ30 ล้านคนเนี่ยใช้เงิน500,000 ล้าน ไม่มีรั่วไหลเลยเพราะโอนจากธนาคารสู่เกษตรกรไม่มีรั่วไหลไม่มีหล่นกลางทางเลยครับ เพราะฉะนั้นปีนี้เดินต่อครับนโยบายประกันรายได้ให้เกษตรกรเดินหน้าต่อแล้วก็ดูแลชาวนาครอบครัวหนึ่งก็ 30,000 บาทนี่คือสิ่งที่ต้องดูแลชาวนาเพื่อเพิ่มผลผลิตเพื่อดูแลการเก็บเกี่ยวนะครับ15 ไร่ ทำมาแล้วแล้วก็ทำต่อไปแล้วก็สิ่งสำคัญที่ประชาธิปัตย์จะทำนั่นก็คือการได้ออกโฉนดที่ดินนะครับให้กับพี่น้องประชาชนใน4 ปีเราจะทำให้ได้1 ล้านแปลงครับ4 ปีที่ผ่านมาผมทำไปแล้วตอนคุมกรมที่ดินได้300,000 กว่าแปลงเพราะฉะนั้นเดินหน้าต่อนะครับนี่คือสิ่งสำคัญที่ประชาธิปัตย์จะทำแล้วก็ปลดล็อกให้พี่น้องชาวประมงที่อยู่ในโซ่ตรวนนี้มายาวนานประมงพาณิชย์ต้องมีการแก้กฎหมายออกกฎหมายใหม่ฟื้นฟูธุรกิจประมงขึ้นมาให้ได้ครับ นอกจากนั้นประมงชายฝั่งประมงพื้นบ้านเราจะมีเงินกองทุนให้กับสนับสนุนให้ชมรมให้กับหมู่บ้าน เกษตรประมงท้องถิ่นเนี่ยครับชมรมละ 100,000 บาททุกปี 3,000 ชมรมได้หมดทั้งประเทศครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสร้างเงินให้กับพี่น้องประชาชนสร้างเงินให้ประเทศประชาธิปัตย์เดินหน้าต่อในการเจรจาการค้าเสรีซึ่งเมื่อ2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยได้เซ็นเปิดศักราชการเจรจา FTA กับ EU มาแล้วถ้าเราเจรจาเสร็จนั่นก็คือการสร้างรายได้ให้ประเทศอีกมากมายในการที่จะส่งออกนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือการหาเงินให้ประเทศประชาธิปัตย์จะเดินหน้า ขับเคลื่อนการส่งออกซึ่ง 3-4 ปีที่ผ่านมาการส่งออกเนี่ยเป็นเครื่องยนต์หลักของประเทศเราเพราะฉะนั้นสร้างรายได้ด้วยการค้าการส่งออกการเจรจาการค้าเสรีมากขึ้นกับอีกประมาณ 28 ประเทศเพราะฉะนั้นประชาธิปัตย์จะเดินหน้าสร้างเงินในประเทศและสิ่งสำคัญนอกกว่านั้นคือการท่องเที่ยวเราจะใช้ดูแลพัฒนาการท่องเที่ยวโดยเฉพาะอย่างยิ่งเอาการท่องเที่ยวเข้าสู่ชุมชนให้พี่น้องประชาชนได้มีผลประโยชน์ด้วยจากการท่องเที่ยวนอกจากนั้นคือนโยบายยุทธศาสตร์การ สร้างคนเรียนฟรีถึงปริญญาตรีครับพี่น้องต่อไปนี้ ในสาขาขาดแคลนหลังจากที่ทำเรียนฟรี15 ปีมาแล้วหลังจากที่ให้ดื่มนมมาแล้ว260 วัน30 ปีแล้วประชาธิปัตย์ประกาศให้ดื่มนมฟรีตลอดทั้งปีครับ365 วัน ที่สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งประชาธิปัตย์ประกาศครับถึงเวลาที่ต้องสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนใต้ตราบใดที่ไม่มีสันติภาพเกิดขึ้นตราบใดมีการยิงกันอยู่ฆ่าฟันกันอยู่ไม่มีทางที่จะทำให้ภาคใต้เกิดสันติสุขได้ครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นประชาธิปัตย์บอกว่าวันนี้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ถึงเวลาต้องพูดคุยกับทุกฝ่ายที่มีความเห็นต่างกันทุกกลุ่มต้องมีการพูดคุยกันทำอย่างไรประชาธิปัตย์กำลังทำอยู่ในขณะนี้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราแก้ปัญหา ความ ขัดแย้งที่ใช้กำลังอาวุธกันได้แล้วเราก่อให้เกิดสันติภาพได้อย่างแท้จริงแล้วเราสร้างสันติสุขตามมาประชาธิปัตย์คิดไว้แล้วครับทำให้พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นยุทธศาสตร์ความมั่นคงทางด้านอาหารครับพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่ประชาธิปัตย์จะทำไม่ว่าจะเป็นการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเพาะเลี้ยงชายฝั่งหรือว่าการทำให้เป็นเมืองปศุสัตว์สิ่งเหล่านี้ประชาธิปัตย์จะทำและก็ทำให้ยะลาเป็นหับของทุเรียนให้ได้นี่คือสิ่งที่เราจะสร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้กับพี่น้องให้3จังหวัดชายแดนภาคใต้พ้นจากความยากจนให้ได้แล้วสันติสุขจะเกิดขึ้นครับพี่น้องครับขอกราบขอบพระคุณครับ
นิพนธ์บุญญามณีจากประชาธิปัตย์ครับ